สวัสดีครับพี่ๆอยู่กับผมขมุกขมัวบอนสีนะครับผมก็ มาส่องบอนกันยามค่ำคืนนะพี่เดี๋ยวมาเร็วเดี๋ยวไม่ตรงคอนเซปต์เนาะคอนเซปต์เราคือขมุกขมัวครับพี่สลัวสลัวบอนสีนะพี่เปิดไฟส่องกันไปเนาะก็ค่าจะส่งนะครับขอแจ้งค่าจะส่งก่อนนะพี่ค่าจะส่งเหมาเหมา50 บาทจะกี่ต้นก็50เหมาเหมาได้เลยจ้าส่งปนนะครับผมมาครับพี่ขมุกขมัวบอนสีเปิดไฟส่องกันไปเด้ออ่ะ เริ่มกันที่น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์กระถางใหญ่6 นิ้วครับพี่น้ำเมืองนนท์ใหญ่ด่างสวยหน้าชมพูทองนะครับพี่นี่เลย หน้าชมพูทองสวยๆนะครับพี่ณเมืองนนท์ใหญ่จัดไปครับพี่250 บาทครับผมณเมืองนนท์ใหญ่หน้าชมพูทอง เออ ยุงนะพี่ยุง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 ขอไปยุงยุงยักษ์ยุงยักษ์ โอ้ยภาษาบ้านไหนเนี่ยกัดเจ็บจี๊ดเลยยุงยักษ์ครับพี่อ่ะ250 บาทครับพี่ณเมืองนนท์250 บาทกระถาง6 นิ้วหน้าชมพูทองนี่เลยจ้ะสวยๆเลย นี่หน้าทองแจ่มๆครับผม ใหญ่มาก หรือจะเป็นไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่มีนะครับกระถาง8 นิ้วเนาะนี่เลย กระถาง8 นิ้วอันนี้พร้อมหน่อนะครับเดี๋ยวให้ดูนะต้นหน้าเมฆก่อนพี่กระถาง8ใหญ่ต้นเดียวเต็มถาดเลย ต้นใหญ่มากพร้อมหน่อจ้ะนี่เลย หน่อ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 เห็นไหมพี่เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่เนาะนี่เลยพร้อมหน่อครับพี่ขึ้นค่อนข้างห่างตัวแม่อยู่นะพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อจ้ะหน้าเมืองนนท์ใหญ่ หน้าทองสวยๆครับพี่700 บาทครับต้นนี้กระถาง8 นิ้วพร้อมหัวพร้อมหน่อ นี่เลยนี่เลยณเมืองนนท์ใหญ่8 นิ้ว700 บาทพร้อมหัวพร้อมหน่อจะสายพระเนตรด้านในนู้นจะสองอ่ะ สายพระเนตรอันนี้น้องเริ่มกัดสีแดงสวยมาแล้วนะพี่เนาะเริ่มกัดแดงสวยมาแล้ว สายพระเนตรกระถาง6 นิ้วจ้ะต้นนี้โตมาแดงทั้งใบสวยมากครับพี่300 บาทจ้ะกระถาง6สายพระเนตรไซส์ใหญ่ กัดสีสวยมาแล้วแดงมาแล้วเลี้ยงนานนะพี่เนาะกว่าจะเริ่มกัดสีแบบนี้นะเอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นกันต่อ300 บาทครับสายพระเนตรสายพระเนตร หลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้ว ด้านนี้9ทับหนอหน้าแดง นี่9ทับหน้าแดงครับพี่9ทับหน้าแดงไม้แยกหน่อสวยๆครับพี่ต้นนี้200 บาทครับผมกระถาง6 นิ้ว9ทับหน้าแดงทองไม้หน่อ200 บาท ต้นนี้สวยๆจ้ะ อ่ะด้านนี้ไม้ใหม่ พรรัตนะครับพี่ไม้หน้าหวานชมพู ฉ่ำๆครับพี่หลอดใหม่ด่างนะเหมือนจะออกเหลืองทองเลยนะหลอดใหม่นี่เลย พรรัตนะครับพี่250 บาทกระถาง6 นิ้วจ้า6 นิ้วพรรัตนะพรรัตนะไม้ใหม่นะครับพี่เนาะไม้ใหม่ไม้เลหน้าหวาน ไม้ใหม่เปิดออกเหลืองทองมาแล้ว250 บาทพรรัตนะพรรัตนะ ด้านนี้เป็นสีเลือกงามสีเลือกงาม6นิ้วครับพี่นี่เลยต้นใหญ่ๆหน้าป้ายสวยๆเม็ดแดงมาตอนโตครับพี่ถ้าเม็ดแดงมาตอนโตนี่คือสวยสุดจริง ต้องเลี้ยงให้โตเต็มฟอร์มนะนั่นคือแบบว่า ไม้แบบมีหัวแก่เขาจะเริ่มกัดเม็ดแดงกัดเม็ดสีคล้ายๆพวกสายพันธุ์นี้ครับพี่สีเลือกงามเนาะเม็ดแดงจะมาตอนโต นี่ขอให้ดังมาแบบนี้ก่อนนะครับ200 บาทครับ กระถาง6นิ้วสีเลิกงามสีเลิกงามต้นนี้ฟอร์มสวยมาก นี่จ้ะ อ่ะต่อไปปีศาจแดงครับพี่ปีศาจแดงต้นนี้ นี่ด่างสวยฉ่ำๆจ้ะ ปีศาจแดงกระถาง6นิ้วต้นนี้700 บาทจ้ะไม้ใหม่ไม้เลยปีศาจแดง นี่เลยหน้าชมพูสวยหวานฉ่ำ700 บาทฟอร์ม6นิ้วฟอร์ม6นิ้วสวยๆครับผม อสงไขยฟอร์มกอฟอร์มกอแน่นๆครับพี่2ต้นในกระถาง2ต้นในกระถางอสงไขยฟอร์มกอหน้าป้ายเม็ดชมพูเริ่มมาแล้วนะพี่เริ่มมาแล้วต้นนี้ เป็นฟอร์มกอแน่นๆกระถาง6นิ้วครับพี่นี่เลยฟอร์มกอแน่นๆปลูกรวม2ต้นในกระถางนะครับอสงไขย200 บาทครับพี่ต้นนี้ฟอร์มสวยแล้ว ฟอร์มสวยใบดกแล้วจะ200 บาท200 บาทอสงไขย ฟอร์มกออสงไขยฟอร์มกอต้นนี้แจ่มๆเมืองนครชุมอ่ะไม้ต้นนี้ ไม้หน้าป้ายสวยครับพี่เมืองนครชุมสวยสวยช้ำๆต้นนี้ นี่เลย หน้าเข้มสวยจัดเมืองนครชุม300 บาทครับกระถาง6กระถาง6นี่แหละครับพี่ฟอร์มสวยหน้าสวยเมืองนครชุม นี่หน้าป้ายเข้มๆเลย ไม้ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยครับพี่แล้วก็เลี้ยงแบบว่าอัดแดดได้เลยนะเป็นไม้ที่ ชอบแดดครับพี่ไม้ชอบแดดไม้ชอบแดดเลี้ยงอัดแดดได้เลยเต็มที่เต็มคาราเบลนอกตู้ได้ นอกตู้ได้ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ใบแข็งก้านแข็งครับเมืองนครชุมเนาะ เมืองนครชุมอ่ะ ราศีแล้วราศีมีนอันนี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้ก่อนแล้วกันนะพี่ มณีนาคราชไซส์ใหญ่นี่เลย มณีนาคราชไซส์ใหญ่6นิ้วไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วต้นนี้สวยจัด250 บาทครับผมบอนกาบ มณีนาคราช ด่างออกด่างทองนะพี่ด่างเหลืองทองเนาะด่างเหลืองทองออกวากิวเลยแล้วก็ใบนี้ฮาฟครึ่งนะครับออกแดงๆด่างแดง มณีนาคราช250 บาทครับ กระถาง6นิ้ว ใบใหญ่มากตัวนี้ อาศัยใหญ่กันหน่อยครับพี่เศรษฐีเงินล้านต้นนี้หน่อมาหรือยังผมก็ลุ้นวันลุ้นคืนนะพี่ หน่ออันนี้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่แต่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะครับพี่นี่เลย เศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้าน ต้นใหญ่มากใบใหญ่กว่าฝ่ามือต้องบอกว่าใบใหญ่กว่าฝ่ามือไซส์แม่พันธุ์เลย700 บาทครับเศรษฐีเงินล้านหน้าสวยๆ เลี้ยงอีกไม่นานครับพี่หน่อมาแน่นอนการันตีฟันธงเพราะว่าน้องต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากใบใหญ่มากพี่ดู ถาดนี้ ให้เธอคนเดียว <laughs> ให้เธอต้นเดียวเลย ต้นใหญ่จริงๆนี่เลยหน้าสวยด้วย เศรษฐีเงินล้านครับพี่700 บาทต้นนี้ ใหญ่แม่พันธุ์ใหญ่แม่พันธุ์เลย สายพระเนตรใครที่ไม่อยาก เรียกว่าอะไรรอนาน ใครที่ไม่อยากรอนานครับพี่ต้องการแบบกัดสีแล้วนี่เลยครับพี่สายพระเนตร อันนี้คือ ต้นแม่พันธุ์แบ่งนี่เลยครับพี่500 บาท ใครที่แบบเอ้ยมันเล็กแล้วมันยังเขียวอยู่ไม่กัดสักทีนะพี่นี่เลยครับเลี้ยงมานานไซส์แม่พันธุ์จากสายพระเนตร นี่500 บาทครับผมใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเริ่มกัดแดงมาแล้ว นี่กัดแดงมาแทบทุกใบเลยนี่เลยครับพี่ยังไม่สุดนะ ยังไม่สุดครับพี่ยังแดงได้อีกยังแดงได้อีก นี่เลย สายพระเนตร500 บาทกระถาง6นิ้วครับ กระถาง6นิ้ว ใหญ่ๆ หน้าแดงสวยๆจ้ะ นี่เลยสายพระเนตรสายพระเนตร แม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวง ต้นนี้ดีกว่าพี่หน้าชมพูทองแล้วสวยๆเลยแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวง ไม่รู้ว่าโดนไฟแล้วจะออกสีอะไรนะพี่แต่คือต้นจริงนี่คือชมพูทองสวยๆเลยนี่เนาะ น่าจะชมพูทองนี่เลยนี่เลย แจ่มมากต้นนี้ครับพี่แม่ฟ้าหลวงกระถาง6นิ้ว700 บาทจ้ะสวยฉ่ำๆเลย เปิดหน้าเหลืองทองมาแล้วครับพี่นี่เลย แม่ฟ้าหลวงนะครับ700 บาท นี่กระถาง6นิ้วครับฟอร์มเต็มจ้ะ ด่างสวยด่างทุกใบเลยครับพี่ต้นนี้ไม่มีหลุดเลยเนาะ ไม่มีหลุดเลยสวยๆ เทวีกันหน่อย เทวีสุริยาต้นนี้หน้าสวยฉ่ำๆครับพี่ด่างดีด่างดีจ้ะเทวีสุริยา350 บาทครับกระถาง6นิ้ว6นิ้วนี่เลย ด่างฉ่ำๆด่างทุกใบครับพี่เทวีสุริยาไม้ใหม่ ไม้แรหน้าสวยน่าเก็บอีกต้นนะครับผม350 บาทกระถาง6นิ้ว สุชาดานางสุชาดาตับรามเกียรติ์ครับพี่ต้นนี้ต้นเป็นไม้ ต้นใหญ่เริ่มกัดสีแล้วอันนี้ต้นหน้าแม่ครับพี่มีหน่อด้วยมีหน่อด้วยต้นนี้นี่เลยใบใหญ่มากกัดชมพูมาแล้วยังไม่สุดเลยพี่ชมพูได้กว่านี้อีก เลี้ยงแล้วชมพูได้กว่านี้นี่ดูฟอร์มต้นใหญ่ก่อนครับพี่กระถาง6นิ้วนะสุชาดานางสุชาดาพร้อมหน่อจ้ะ นี่เลย หน่อครับพี่หน่อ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 มาแล้วหน่อมาแล้วพร้อมต้นแม่พร้อมหน่อพร้อมหัวจัดไปนางสุชาดา200 บาทจ้ะต้นนี้ ต้นใหญ่มากพร้อมหน่อสวยคุ้มครับพี่กระถาง6นิ้วไซส์ใหญ่แบบนี้มีต้นเดียวนะครับที่เหลือจะเป็นต้น ไซส์เล็กกว่านี้แล้วเนาะแต่ว่าก็มีหน่อเช่นกันแต่คือต้นเนี้ยใหญ่สุดแล้วเหลือหน่อเดียวครับพี่นางสุชาดา หน้าชมพูหวานสวยครับผมหน้าชมพูหวานสวย สีเลิกงามเจอตรงนี้หนึ่งต้นครับพี่ฟอร์มไซส์สวยเลยกระถาง6นิ้ว สีเลิกงาม200 บาทจ้ะ200 บาทกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว นี่เลยหน้าป้ายสวยๆครับผม นี่ล็อตใหม่มาแล้ว มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน้าแผงนะครับพี่เนาะหน้าแผงหน้าแผงอ่ะ มณีล้อมเพชรหน้าแผง250 บาทจ้ากระถาง6นิ้ว หน้าออกด่างชมพูถ้าพี่ชมพูใบนี้ออกด่างเหลืองเนาะเหลืองวากิว นี่จ้ะหน้าแผงสวย มณีล้อมเพชร250 บาทครับผมกระถาง6นิ้ว ถัดไปเป็น พญาดำรงพญาดำรงราชานุภาพครับพี่ใบมันเงามากใบมันเงามากนี่เลย เขียวป้ายแดงแดงป้ายเขียวสวยๆครับพี่150 บาทครับกระถาง 5.5 นิ้วพญาดำรงราชานุภาพ โอ้โห ชื่อยาวไป3 กิโล <laughs> อ่ะ ถัดมาเป็นบัวสวรรค์ครับอ่ะหน้าฉ่ำๆเลยแล้วกันบัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์นี่เลย หน้าป้ายชมพูสวยๆถ้าไม่ป้ายก็จะเรียกกันบัวหิมะเนาะอันนี้คือบัวสวรรค์ครับพี่รอดใหม่ป้ายยันรอดใหม่รับประกันให้เลยพี่เห็นตั้งแต่หลังใบ200 บาทครับกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วบัวสวรรค์บัวสวรรค์นี่เลย อ่ะขึ้นสวยๆอีกสักหนึ่งต้นนะพี่เนาะเผื่อเป็นตัวเลือกแล้วกัน บัวสวรรค์ต้นที่2ครับพี่อีกสักหนึ่งต้นสวยๆนี่เลย หน้าชมพูสวยหวานฉ่ำ200 บาทครับบัวสวรรค์ ต้นที่2ครับพี่ นี่จ้ะณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นี่ หน้าสวยครับพี่กระถาง6 นิ้วต้นนี้250 บาทจ้ะ250 บาทขึ้นไปแล้วต้นคลิปต้นหนึ่งนะพี่เอาเป็นต้นที่2แล้วกันนะเมืองนนท์ต้นที่2ใส่นัมเบอร์มาให้เรียบร้อยครับพี่ณเมืองนนท์250 บาทหน้าชมพูทองนะครับผม นี่เลย ส่วนต้นนี้นิยามรักครับพี่เห็นไหม ไม้ใหม่ครับพี่ป้ายชมพูเม็ดแดงตัดกันเข้มๆครับพี่ นิยามรักนิยามรักครับพี่โตมาสวยมาก300 บาทครับกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วนิยามรักนิยามรักนี่เลยจ้ะ เอื้อมมาแล้วกันพี่สุดเลย สุดมือจริง สุดมือจริงนิยามรักครับผม300 บาทกระถาง6 นิ้ว มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะครับพี่หน้าชมพูทองเนาะหน้าดั้งเดิม original กระถาง6 นิ้ว มณีล้อมเพชร300 บาทครับผมนี่เลยครับพี่เปิดหน้าทองมาแล้วเนาะสวยๆหน้าชมพูทองจ้ะ หน้าชมพูทองหน้าดั้งเดิม original มณีล้อมเพชร300 บาทกระถาง6 นิ้วถ้าก่อนหน้านี้ที่ผมขึ้นไปเป็นหน้าแผงนะครับนั้นหน้าแผงเนาะต้นนี้คือหน้าดั้งเดิมหน้าชมพูทองสวยๆนี่จ้ะ ส่วนด้านนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ด่างออกเหลืองเลมอนนะพี่แล้วก็มี ตัดกับเม็ดสีเม็ดแดงนะพี่เนาะต้นนี้ ออกเหลืองเลมอน250 บาทครับกระถาง6 นิ้วลูกไม้ผ่าครับพี่ สีคือแบบจี๊ดจ๊าดแสบตามากเอามาวางในตู้นี่คือขอต้องบอกครับว่าโคตรเด่นเลยอย่างเด่นอย่างเด่นต้นนี้ครับพี่ เหลืองเลมอนหน้าแดง250 บาทลูกไม้ผ่านะพี่เนาะนี่เลยเห็นไหมจี๊ดจ๊าดไหม จี๊ดจ๊าดกว่าต้นอื่นนะ ต้นนี้อุสามณีใหญ่ครับพี่น้องกัดสีสวยแล้วนะนี่เลยจ้าอุสามณี แต่ยังแดงกว่านี้ได้อีกครับพี่เอาไปปั้นกันต่อนี่เลย อารมณ์เดียวกับสายพระเนตรครับพี่แต่อันเนี้ยจะเป็น อุสามณีจะเป็นใบหอกเนาะจะเป็นใบหอกนี่เลยจ้ะ ตอนนี้ไซส์ใหญ่กัดสีแล้ว500 บาทครับพี่500 บาท อุสามณีใหญ่ กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วไซส์ใหญ่กัดสีแล้วนี่เลย นี่จ้ะ ต้นใหญ่กัดสีสวย500 บาทกระถาง6นิ้ว อุสามณีครับพี่ สามณีเนาะนี่เลย สวยๆจ้า แล้วก็มีบังเกิดเกล้าครับพี่ไม้ ใบตึงใบใหญ่โตมาถ้าเลี้ยงกันเต็มฟอร์มจริงมีใบต้องบอกว่าใหญ่มากใหญ่มาก บังเกิดเกล้าครับพี่บังเกิดเกล้าเขาว่านะพี่เป็นลูกของสยามนฤมิตเนาะเป็นลูกผสมของสยามนฤมิตนี่เลยบังเกิดเกล้า700 บาทครับตอนนี้กระถาง6นิ้ว6นิ้วบังเกิดเกล้าหลอดใหม่มาแล้ว ป้ายสวยๆเลยจ้ะ700 บาท บังเกิดเกล้า เขาว่าเป็นลูกสยามนฤมิต เห็นตัวนี้หน้าสวยๆป้ายลึกๆเลยจ้ะแล้วก็มีหนุมานประสานกายนะครับอันนี้กระถาง6นิ้วไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยด้านข้างเนาะผมเอื้อมมาแล้วกันตัวนี้200 บาทหนุมานประสานกายครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลย หน้าสวยๆนี่จ้ะ ชมพู ป้ายเขียวสวยๆ นี่เอื้อมเอาครับพี่ขมุกขมัวบอนสีนะพี่เนาะชัดมั่งไม่ชัดมั่งเนาะ <laughs> ชัดมั่งไม่ชัดมั่งอ่ะแล้วก็มีแบ่งหน่อสักหนึ่งหน่อดีกว่าไหม สักหนึ่งหน่อหน่อไหนดี ต้นไหนดีต้นนี้สวยไหมพี่สวยไหมปราสาทเพชรครับพี่ นี่เลยหน้าป้ายสวยเข้มๆต้นนี้ไม้แยกหน่อเลยพี่กระถางคืออุ้มลง8ไปเลยตอนแรกว่าจะลง6เดี๋ยวมันไม่สมตัว อุ้มลง8เลยอุ้มลง8เลยปราสาทเพชร ไม้แยกหน่อกระถาง8นิ้วกระถาง8นิ้ว กระถาง8นิ้ว700 บาทแล้วกันครับผม700 บาทปราสาทเพชรอันนี้ไม่หน่อจริงๆผมตอนแรกว่าจะอัพลง6เลยบอกให้แล้วก็เอาลง8ไปเลยดีกว่านะพี่เนาะกระถาง8นี่เลย ยังหนัก <laughs> หนักจัดเลย700 บาทไม้แยกหน่อครับพี่ไม้แยกหน่อเนาะกระถาง8นิ้วปราสาทเพชร สวยๆจ้ะ ต้นที่1ใส่นัมเบอร์เอาเผื่อเลือกแล้วกันพี่ต้นที่1เนาะดูเป็นแบบว่าสวยงามสวยงามแบ่งกระจมครับพี่ต้นที่2ครับพี่ นี่เลย700 บาทเช่นกันมีอยู่3หน่อมีอยู่3หน่อครับพี่ เพราะว่าผ่าไป1แม่แล้วเพราะแม่พันธุ์แบ่งปล่อยไปหมดแล้วเนาะมีเหลือแค่1แม่แล้วก็ที่มี3หน่อตอนนี้ชิ้นผ่าไม่มีนะครับพี่ต้นเล็กไม่มีนะครับยังไม่มีขึ้นเลย นี่มีแค่หน่อที่ฟอร์มไว้ ต้นที่2เนาะอันนี้ปราสาทเพชรนะพี่ต้นที่2หน่อเหมือนกันครับแล้วก็ต้นที่3หน่อเช่นกันมีอยู่แค่3หน่อนี้กระถาง8นิ้วทั้งหมดเลยครับต้นละ700ทั้งหมดเลย ปราสาทเพชร1 2 3เลือกได้ครับพี่ ต้นละ700 บาทกระถาง8นิ้ว นี่สวยๆเลย สนใจต้นไหนก็ 0649310997นะพี่โทร add ไลน์ได้เลยจ้า ขมุกขมัวบอนสี234บารมีบอนขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาซ้อมเบิ่งกันนะพี่เนาะก็มืดๆกันหน่อยแล้วกันเนาะตามคอนเซปต์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ